วันนี้เลยน้องๆพี่ๆทุกคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วทำไมตั้งชื่อเหมือนบอทเลย <laughs> ก็เพราะว่าวันนี้เราจะแกล้งเป็นบอทกันทุกคน เดี๋ยวเขาจับได้นี่คือเรื่องใหญ่ เฮ้ยพ่อหนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
นูเมลอนเน็กเวิร์ดทำงาน
Oh shit.
เฮ้ยหมอบเฮ้ย
Yeah, boy.
ไอ้หนุ่มเพื่อนรู้จักบอทที่แบบใช้นูเมลอนไหมนี่แหละบอทจานหมีใช้นูเมลอน ระดับพากาเลยบอทจานหมีอะบอกเลย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เลยนะฮะ เราก็อยู่กันใน EP ที่ 7 ของจารหมีอยากลอง เราก็ลงรัวๆเลยช่วงนี้คืออยากลองรัวๆ
Okay.
เนื่องจากว่าในช่วงนี้เลยนะครับผมได้เจอโปรแต่ว่ามีน้องๆหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นบอทนะพี่มันคือบอทพี่จะออกเกมจะรีบออกเกมทำไมพี่ต้องบอกเลยว่าพี่รอเนี่ยเป็นชั่วโมงพี่ไปขี้เสร็จพี่เข้ามาแต่งตัวออกไปข้างนอกไปเซเว่นกลับมามันยังไม่เสร็จเลยทุกคนมันยังไม่แบบยังไม่ยอมแพ้พี่เลยอะแล้วก็ติดต่อกันมา 2-3 ตาเนี่ยพี่คิดว่าเฮ้ยบางครั้งมันไม่ใช่ละบางครั้งมันอาจจะเป็นคนที่เนียนกลายเป็นบอทแต่ที่จริงคือโปรหรือเปล่า วันนี้เลยน้องๆพี่ๆทุกคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมพี่เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วทำไมตั้งชื่อเหมือนบอทเลย <laughs> ก็เพราะว่าวันนี้เราจะแกล้งเป็นบอทกันทุกคนเราจะกลายเป็นบอทให้ทุกคนสะดุ้งเล่นว่าโอ้โหเจอบอทว่ะ easy แล้วนะเจ้าน่ะไม่รู้อะไรซะแล้วว่าบอทตัวเนี้ยมันเป็นบอทระดับพักการ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดู deck กันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะเอา deck ไหนไปแกล้งคนดีโหช่วงนี้เจอบ่อยเจอบ่อยจนแบบว่าต้องเข้าร่วมอ่ะ
เจ้าควรจะเป็นผู้ทำลายล้างสิทธิ์ไม่ใช่เข้าร่วม
นี่เลยแล้วดูชื่อนี่คือเก็บรายละเอียดได้ดีมากชื่อก็รู้ไหมชื่อนี้แปลว่าอะไรแปลว่าอย่านะอย่านะพ่อหนุ่ม <laughs> อ่ะ นี่ ผมไม่รู้ว่า deck ไหนที่มันจะเหมาะไปกว่า deck นี้อีกแล้วนะครับแล้วคือแบบว่า Extra Deck เนี่ยคือมันปลอมเป็นบอทได้อย่างแบบเนียนมากเพราะว่า Extra Deck ที่เราเล่นเนี่ยมันอยู่แค่5ใบจริงๆนะครับในตัวของ Numeron 1000 เนี่ยมันอยู่แค่5ใบนะฮะก็จะมี Numeron 1 2 3 4 แล้วก็ซันย่าก็ครบ5ตัวพอดีนะครับ Extra Deck ของเรานะแล้วก็ Main Deck เนี่ยมันอยู่40ใบห้ามเกินห้ามขาดนะฮะเพราะว่าบอทมันใช้40ใบก็ใช้40ใบตามบอทนะส่วนชื่อ deck นี่ก็เนียนนะครับอีกฝ่ายนั้นมาส่องก็คือโอ้โหภาษาญี่ปุ่น easy
Wait a minute.
ก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ deck นูเมลอนเนี่ยมัน deck ที่เน้น one turn kill อยู่แล้วนะครับจากเวทสนามนะถ้าเราเอาเวทสนามลงมาได้แล้วเนี่ยเราใช้งานเวทสนามเลยเราก็สามารถทิ้งการ์ดใบนี้นูเมลอน Calling จากบนมือหรือว่าใช้เอฟเฟกของเวทสนามใช้จากใน deck ก็ได้ทิ้งลงสุสานเนี่ยก็สามารถเรียกการ์ดนี่เลยนูเมลอน1ถึงนูเมลอน4จากใน extra deck ลงมาแบบพิเศษได้เลยแล้วก็ไอ้ทั้ง4ตัวเนี้ยมันเป็นอมตะด้วยแล้วก็ถ้าตีไปเนี่ยแล้วถ้าอีกฝ่ายไม่ตายนะมันจะเพิ่มพลังตัวเองทั้ง4ตัวเลยนะ2เท่านะฮะจาก 1,000 เป็น 2,000 2,000 เป็น 4,000 4,000 8,000 8,000 เป็น 16,000 บวกกับนี่เลยปลด limiter นะฮะเพิ่ม damage อีก2เท่าบอกเลยว่าต้องเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายแน่นอน
Surprise, motherfucker.
ผู้เล่นคนไหนที่คิดว่าเจอคนนี้ easy แน่นอนเป็น bot ชัวร์ 100% โดนจารหมีแน่วันนี้นะฮะ พร้อมกับไอ้พวกนี้ด้วยนะครับผมจะมา play safe นะไอ้ตัวนี้ก็ Summoner Monk เนี่ยมันสามารถทิ้งการ์ดเวทเนี่ยจากบนมือของเรา1ใบเพื่อ Special Summon เวล4หรือต่ำกว่าจากใน deck ลงมาแบบพิเศษได้ก็คือจารเชิญตัวนี้ลงมานะครับ Planet Pathfinder เนี่ยเพราะว่า Pathfinder หรือว่า Pathfinder เนี่ยมันสามารถสังเวยตัวเองเพื่อเรียกเวทสนามจากใน deck ขึ้นมือได้1ใบ แล้วก็เวทสนามอันเนี้ยมันไม่สามารถใช้ได้ถ้าเรามี monster อยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องใช้ Black Hole ในการทำลาย Summoner Monk ทิ้งนะฮะเพื่อนเชิญนูเมลอนทั้ง4ตัวออกมานะนี่คือ combo ของเราบวกกับไอ้นี่ด้วย Forbidden Chalice นะครับก็คือจะใบ้เอฟเฟกของ monster ของอีกฝ่ายโดยการเพิ่มพลังให้อีกฝ่าย400นะฮะก็คุ้มนะถือว่าคุ้มอยู่เป็นการ์ดใบหนึ่งที่คุ้มนะก็ใบ้เอฟเฟกได้ด้วยเป็น Quick Spell ด้วยนะฮะแล้วก็นี่เลย Twin Twister นะทิ้ง1ใบทำลายเวทกับดักบนสนามได้2ใบเดี๋ยวเราใส่ฮาปี้ไปด้วยดีกว่าจะได้แบบเบิ่มๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราใส่ฮาปี้ไปนิดนึงนะจัดสดเลยจังหวะนี้นะแล้วก็เอา Twin Twister ออกใบหนึ่งแล้วกันอ่ะประมาณนี้ก็เอามาทั้งทำลาย monster ทำลายเวทกับดักของอีกฝ่ายทำให้อีกฝ่ายเนี่ย งงไงว่าเอา bot มันใช้พวกนี้ได้ด้วยเลย นี่แหละ bot จารหมีแหละใช้ได้ <laughs> god ขนาดไหนล่ะทุกคนนะฮะส่วน monster ที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรละผมก็ไม่รู้จะใส่ตัวอะไรมาก็ใส่เป็นพวกนี้มาแล้วกันนะครับแต่ที่จริงคือมันไม่สามารถเล่นกับ deck เราได้นะเพราะว่าถ้าจะเล่นตัวเนี้ยมันต้องมี Chaos Thousand นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ก็ไม่รู้จะใส่อะไรมาดีอ่ะก็ใส่2ตัวนี้มาแล้วกันนะครับ Unchained นะมาทุกคนไปเบิ่มเบิ่ม surprise motherfucker กันดีกว่านะฮะแล้วก็เราจะกลายเป็น bot ได้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนโปรไฟล์ด้วยชื่อก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็รูปอวตารก็ต้องเปลี่ยนนะฮะเป็นไอ้รูปนี่เลยพ่อหนุ่มหมวกแดงตัวนี้อันนี้คือเป็นพระเอกในภาคพวก Tag Force หรือว่าในภาคเกมบอยอะนะพระเอกตัวนี้นะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วมันมีชื่ออยู่นะคนไหนที่รู้ชื่อมันก็เมนไว้ในใต้ล่างคลิปได้นะ อ่ะแล้วก็กรอบก็คือกรอบเงินนะครับส่วนนี่เลยไอตัวนี้เลยเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นสัตว์แล้วกันเป็นสัตว์ที่ จะอยู่บนสนามข้างๆอ่ะก็ต้องเป็น Rabbit เท่านั้นนะถ้าเป็นตัวอื่นมันไม่เนียนนะฮะต้องเป็นแบบ Rabbit เท่านั้นเพราะว่าบอทหรือว่าโปรเนี่ยใช้ Rabbit เราก็ไปเซอร์ไพรส์อีกฝ่ายกันดีกว่าเบิ่มๆแน่นอนอ่ะไปดูกัน เมื่อกี้ก็คือไปดูมาแล้วสรุปแล้วชื่อไม่ได้ชื่อญี่ปุ่นนะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ Opponent Deck คือผมเนี่ยก็ตั้งเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วบวกกับไอ้ accessory ต่างๆด้วยก็เปลี่ยนให้เป็นบอทหรือว่าโปรมากที่สุดนะฮะก็มีกล่องแดงแล้วก็สนามเดิมๆเลยไม่มีสลิปด้วยมาตาแรกนะฮะมาดูสิจะเจอกับใครโอ้โหเพื่อนสีปะเนี่ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีนายว่าไง B1 สวัสดี B2 มาโอ้โหเจริญ มานะครับตาแรกนะฮะตาเมื่อกี้ไม่นับตาเมื่อกี้คืออะไรครับเนี่ยโอ้โหเอาแล้วไงเจอคนเป็นๆเลยเจอคนเป็นๆเลยกิกิตี้เหรอกิจิตี้หรือกิกิตี้นะคนนี้มาเฮ้ยอย่าคิดนานไอ้หนุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวงงไงโอ้นี่เจอบอทเจอโปรอีกแล้วปะเนี่ยคนนี้เขาคิดนะ มา draw โอ้ยระดับพักการบอกเลย มาฮะ ดูซิว่าโอ้โหเอาแล้วไง เอาจริงนะเอาจริงนะอีกฝ่ายเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเราต้องคลิกรัวๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเขาจะจับได้ว่าเราแบบมีลูกลงเล่นอะไรหรือเปล่า draw ระดับพักการขนาดไหนเนี่ยดูด้วย ดูด้วยพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเราขอดึงเชงแป๊บหนึ่งนะ ไม่ใช่เลยหรอกขออ่านการ์ดหน่อย โอเคเป็น deck ของมังกรนะตัวนี้ จบ turn แล้วกันนะจบ turn แล้วกันขำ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 คือตีเนียนไงตีเนียนไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะ มาฮะ เดี๋ยวไอหมอนี่มันคงแบบอะไรวะเจออะไรวะเนี่ยเฮ้ยจบ turn ไม่ได้พ่อหนุ่ม ลง monster มาหน่อย มาจบ turn อะไรแล้ว เราดึงเชงอีกแป๊บหนึ่งนะฮะนี่คือแบบเราตีเนียนอยู่นะเราตีเนียนอยู่นะฮะขอดึงอีกแป๊บหนึ่งนะเพื่อน
Yeah, boy.
ขำๆนะ เราหมอบการ์ดไว้แล้วกันเพราะว่าถ้าเราทิ้งการ์ดเนี่ยอีกฝ่ายก็จะรู้แล้วว่าเราเนี่ยเป็น deck อะไรนะเราต้องอยู่ไม่ได้คือแบบเราต้องแซงหมอบการ์ดขำๆไว้หน่อยบอทมันพัฒนาไงเพื่อนมันแบบมันมีหมอบการ์ดด้วย <laughs> ไอ้นี่บอกไม่เนียนแล้วนะจาน เฮ้ย เราคิดอะไรอยู่ คนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะทำไมไม่จบ turn เราแสดงว่าเขาคิดอะไรอยู่แน่นอนนะบอกว่าเอ้ยนี่บอทหรือเปล่าวะ มันบอทหรือมันโปรหรือว่ามันแบบเป็นคนเล่น โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะ ขนาดนั้นเลยนะ <laughs> อย่างชอบเลยวะอย่างชอบเลยวะ เอาเด เราไม่ใช้การ์ดด้วยถ้าเราใช้การ์ดแบบฉลาดฉลาดเนี่ยเขาจะรู้ไงว่าเรามันไม่ใช่บอทนะเราต้องแบบเนียนๆ แซงว่าหน่อยนึงนะ เร็วๆดิเพื่อนลง monster ดิ <laughs> นั่นแหละ
วาระสุดท้ายของมึง มาถึงแล้ว
มันต้องอย่างนั้น 2001 ตีมา ตีมาเลยพ่อหนุ่ม เออ 2001 นะ 2001 นะ มา มันถึงเวลาแล้วล่ะ <laughs> มันถึงเวลาแล้วแหละเพื่อน เวลาที่นายจะตายนะ <laughs> ไป <laughs> มันถึงเวลาแล้วพ่อหนุ่ม ทำลายหนึ่งใบนะกับอีกใบหนึ่งใบนี้ทำลายทิ้งไป โอเค แล้วก็ใช้งานนูเมรอนวอล เอาการ์ดนูเมรอนจากใน deck ลงมาเซตได้ เราไม่ใช่ bot หรอกเราล้อเล่น <laughs> ใช้งานจากใน deck นูเมรอน Calling search หาเอาการ์ดนูเมรอน number 1 number 2 ดีเว number 3 ทรานิตี้แล้วก็ number 4คาสวารีลงมาแบบพิเศษ โอ้ย โดน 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 บอกเลยว่าระดับพักการจักรวาลกาแล็กซี่ เดี๋ยวเราขอเพิ่มพลังให้เขาหน่อยนะ คือแบบเป็นคนดีของสังคมนะ อ่ะ เพิ่มให้หน่อย 2,000 ละกันนะเราน่ะ ไป battle เลยนูเมลอน ตัวแรกตีไป นี่แล้วขำๆเอฟเฟกต์ทำงาน เพิ่มพลัง2เท่า ตัวที่2ตีไป
Another one.
เฮ้ยเพื่อน เอาไป
Oh shit.
4,000 เบิ่มเบิ่มป้าบโอเค แล้วก็เพิ่มพลังอีก2เท่า โดน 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 เอาดิครับ ไปต่อ
Another one.
ตาย <laughs> อย่างชอบเลยว่ะ เป็นไง มาดึงชงดึงเชงคิดว่าเป็น bot เหรอครับ ไม่ลง monster คิดว่าแบบว่า คิดว่าจะรวบรวมการ์ดเหรอครับพ่อหนุ่มยังก่อนนะกีกี้นะ ตาที่สองนะ เมื่อกี้ตอนเริ่มลืมกดอัด <laughs> ไอคนนี้ไม่ใช่ bot นะ เมื่อกี้ลืมกดอัดก็เลยมาอัดในเกมอย่างหยาบจารหมี อ่ะ มา เฮ้ย ไอ้หนุ่ม deck อะไรเนี่ย โอ้ยออกมาก็ตั้งโจมตีเลยนะฮะ มาครับผม ไม่มี extra deck ด้วยนะ ไม่รู้ว่า deck อะไรคอสโมแต่ว่ารู้สึกว่าตัวละครนี่สวยเหมือนกันนะเหมือนหลุดมาจากไอ้นั่นเลยอะไออนิเมะเรื่องหนึ่งอะ draw โอ้
เฮ้ย
ระดับพักการวะ ระดับพักการวะ <laughs> พ่อหนุ่ม ลง monster ตัวเดียวเนี่ยเดี๋ยวเราขอเนียนแป๊บหนึ่งนะลง monster ตัวเดียวเนี่ย คิดว่าเราจะรอดเหรอครับ
Few moments later.
นายก็ไม่ใช่ bot นะ แต่ว่าเหมือนแบบคล้ายๆกับ bot แต่ไม่ใช่นะ เพราะว่าไม่มี extra deck นะ ก็มาดิครับผม
Yeah, boy.
เราขอเริ่มงานเลยแล้วกัน ไป Harpy ทำลายทิ้งแม่มเลยนะ บอกเลยว่าไม่ต้องเล่นเวทกับดงกับดักน่ะ งงดิงง บอทใช้งานการ์ดได้ไงงงนี่ไงเราโอ้โหโซมาเดอะสปิริตด้วยนะอีกฝ่ายแล้วก็ Forbidden Chalice ไปเลยแล้วกันเอฟเฟกต์น่ะไม่ต้องเล่น จะใช้อะไรพ่อหนุ่มหรือว่าในมือมีแม็กซีหรือเปล่า เฮ้ย เป็นไงงงสิงง <laughs> ทำไมบอทถึงใช้การ์ดได้ งงไหม คนญี่ปุ่นคนนี้นี่คือคงคิดอะบอกโอ้โห ตูโดนละ
ไอ้เหี้ยแค่
นูเมลอนวอล ทำงานมาแม็กซี่ปามาเลยลูกจะปาแม็กซี่ใช่ไหมล่ะเรารู้นะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะก็คือต้องมีแค่แม็กซี่ในมือแล้วเพราะว่าถ้าเขาใช้อุลละเนี่ยคือมันไม่ใช่ในช่วง main phase ที่เขาต้องคิดอย่างนี้นะฮะแสดงว่าไม่ใช่ มันต้องเป็นแม็กซี่แน่นอนจารหมีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นี่ไงไปนูเมลอนดีเว ทรินิตี้แล้วก็คาสวอลลี่ลงไปแบบพิเศษ อย่าคิดเยอะดิเขาคิดอะไรเยอะแยะอย่าคิดเยอะดิเพื่อนโอ้โหนี่คือบอทไง นายต้องคิดไว้ว่ามันคือบอทนะไอ deck เนี้ยแต่ว่าโชคร้ายหน่อยเจอบอทจารหมีบอทจานหมีมันไม่ธรรมดากว่าบอททั่วไปอยู่แล้ว ลาก่อนนะ battle เลยอาคามตีไปก่อนโดนดิครับแล้วก็เพิ่มพลัง2เท่านะ
Another one.
ไปดีเว่ตีต่อ 2,000 นี่ไงแล้วเพิ่มอีก2เท่าหูยพ่อหนุ่มคนนี้ งงเกิน
Another one.
แล้วก็ตีต่อ ทรินิตี้ตีไป 2,300 นี่แล้ว 1,700 แล้วก็เพิ่มอีก2เท่าปิด ฉากด้วยคาสวาลี่ผู้เล่นโดยตรง
Another one.
<laughs> ลาก่อย ลาก่อยนะ มาตาที่3นะอย่างว่องไว เฮ้ยบาโตโล่วะไม่ใช่แล้วรู้สึก <laughs> ข้างหลัง คนไทยวะเนี่ย รู้สึกว่าไม่ใช่แล้วนะบาโตโล่ไม่มีนะชื่อนงชื่อนี้นะผมว่ามันแปลกๆแล้วนะ <laughs> ชื่อข้างหลังของนายเนี่ยโอเคมาดิครับ draw บอกเลยว่าพลังทำลายล้างว่ะเดี๋ยวเราพยายามกดคลิกขวานะฮะก็คือยกเลิกแอนิเมชันของ Numeron Wall ไปนะเดี๋ยวเขาจับได้นะขอเนียนๆเฮ้ย Cyber Dragon อย่างนั้นน่ะเลย Cyber Emergency ว่ะมามันจะขนาดไหนกันเชียว Cyber Emergency เนี่ย Cyber Dragon Claw พ่อหนุ่มไม่รู้อะไรแล้วสินนะเฮ้ยเอฟเฟกต์ทำงานนะของ Cyber Dragon Claw เอา Cyber Horizon ขึ้นมือเฮ้ย deck Cyber Dark นะธรรมดาที่ไหนเนี่ย deck Cyber Dark นะเอาจริงนะเพื่อนเอาจริงแล้วนะเพื่อนคนนี้นะเอาแล้วไงระดับพักการนะคนเนี้ย
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอามาดิครับเป็น Ace Guide ของ Cyber Dark เหมือนกันนะ Cyber Horizon เนี่ย combo ยับยับ combo ยับยับ combo กับบอทยับยับคนนี้ คือถ้ามันไม่รู้ว่าผมคือ deck อะไรเขาคงคิดว่าเป็น bot อะนี่เองลำกับ bot ขนาดนี้เลยเหรอชุดใหญ่ไฟกระพริบมากๆคนนี้นี่ ระดับกาแล็กซี่ว่ะมาครับผม หมอนี่ Cyber Dragon Heart ลงสู่สารไปCyber Dragon ขึ้นมือ ยังไงฮะ อ่ะ เอาลงสู่ศาลก็จะ search เอา Cyber Dark หนึ่งตัวขึ้นมือได้ Cyber Ace ขึ้นมายังไงล่ะครับนี่เรากดคลิกขวารัวๆเลยนะฮะ คือต้อง dis effect ของ Numeron Wall ก่อนเดี๋ยวเขาจับได้นี่คือเรื่องใหญ่เฮ้ยพ่อหนุ่มคิดว่าพ่อหนุ่มจะรอดเหรอครับ เอา Cyber Dragon Call มาตัวเดียวคิดว่าจะรอดเหรอฮะเขานึกว่าเขาเจอกับ bot แล้วเขาแบบว่าเขาเล่นชิวๆไงเพราะว่า bot มันไม่ลงการ์ดอยู่แล้วนะ แต่ว่านี่คือ bot จารหมีมันต่างกับ bot ทั่วไปเพราะว่า bot ตัวนี้น่ะมันระดับพักการ ไปครับผม อ่ะ Numeron Next World ทำงาน
Oh shit.
เอฟเฟกต์ Numeron Next World ทำงานวะ อ่ะ Numeron Calling จากใน deck ลงสู่ศาลอัญเชิญแบบพิเศษ Numeron Arcam Numeron ดีเว Numeron Trinity แล้วก็คาร์ดวารี่ลงมา <laughs> ระดับพักการ บอกเลยว่ากาแล็กซี่นี้เป็นของผมเอง แล้วก็อ่ะลงตัวนี้ไปด้วยนะ battle เลย ไป Numeron Arcam ตีไปที่ Cyber Dragon Call หนึ่งที เอฟเฟกต์ทำงานเพิ่มพลัง2เท่านะเมื่อต่อสู้แล้วก็ ตีต่อ ตีไป ปลด limiter หน่อยเบิ่มเบิ่มไม่ต้องเล่นป้าบดีครับ 4,000 ลาก่อนนะนี่ไงเรา จะมาดึงชงดึงเชงเยอะ ไม่ลง monster คิดว่าชิลมากมั้งเราเนะ่ะฮะ แล้วดูชื่อดิ โอ้โหยังชอบตาที่4 4 4 4 4เฮ้ย มาชื่อคงชื่อขีดอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นะนี่เป็น bot ปะเนี่ยทำไม bot ชื่อขีดอย่างนี้ล่ะ น่าจะไม่ใช่ bot นะน่าจะเป็นคนนะคนนี้ไป draw ขึ้นมาไม่มี extra deck อย่างนี้ก็คนแล้วแหละ คนแบบเบิ่มๆแล้วแหละคนเนี่ย extra deck เรามีอยู่5ใบเฮ้ยไอ้นม chicken game เลยแหละนี่คือ โอ้โหเกินเอ็กโซเดียเบิ่มๆมะเนี่ย อย่านะอย่าจริงจังนะเพื่อนนี่เราเป็น bot นะเอ้ย Royal Magician Library Broken Bamboo ด้วย เอาสิ อ่ะ Golden Bamboo ไปจั่ว2ขึ้นมาจั่วยับยับอีสปอร์ต ยังไงครับ Pot of Duality โอ้โหเอ็กโซเดียเห็นหน้าจะชัด เห็นหน้าแบบว่ายิ้มยิ้มมาเลย ตูน Table of Contact อ่ะลำไปเพื่อน ลำแบบ e-sport
เออจั่วมาจั่วหนึ่ง add ตูนขึ้นมือแล้วก็ใช้ตูน add ต่อ มาตูน add ต่อวะ ขนาดนั้นเลยนะคนนี้คือเอาเอ็กโซเดียมาเจอกับบอทอย่างนี้เลยแหละไม่คิดหรอกว่าแบบเฮ้ยบอทมันไม่ลงการ์ดนะก็แค่ monster ตีไปก็จบแล้วนะ หมอนี่ ยับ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 ลงการ์ดยับยับอีกฝ่าย ระดับประการเกินแต่ไว้1,000 รอการ์ดขึ้นมา อีกเกมใบที่สองใบที่สามละจ่าย1,000รอการ์ดหนึ่งใบเอาไปเอาเข้าไปหมอนี่มันร้ายเอาเวสนามขึ้นมือ แล้วก็ release สามจั่วหนึ่ง ขนาดนั้นเลยนะ
ระดับพักการอีกแล้วคนนี้ เฮ้ยเขาคิดว่าเฮ้ยบอทมันมี limiter ด้วยเหรอเฮ้ยมีดิเพื่อนบอทมี limiter นะ หมอนี่มันเอาใหญ่แล้ว <laughs> บอกแล้วว่าอย่าลำเยอะเอ็กโซเดียน่ะ
คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ตาที่5นะครับทุกคน เอ้ย เอาแล้วไงวินอายุอ่ะเฮ้ยเพื่อน จะวินอายุอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นะคือแบบนายต้องเล่นกับเราก่อนต้องอยู่ rank เดียวกันก่อนอย่าเพิ่งข้าม rank
มึงต้องการอะไรจากกูอะ
ยังก่อนพ่อหนุ่ม ถือว่าการ์ดขึ้นดีเหมือนกันนะรอบนี้ ไม่มีการ์ด chain turn ด้วยนะ ไอ้พวก Numeron War ไม่มีก็เล่น easy แล้วมาเนียนได้อย่างสบายใจไม่ต้องมากดคลิกขวาเขาก็เจอไอ้นี่ก็คงคิดแบบว่าโอ้เจอบอทอย่างนี้ Destiny Hero มา Destiny Hero เฮ้ยไอ้หนุ่มอีกแล้วเหรอลำอีกแล้วเหรอ
มึงลองดีกับกูเหรอ
โอ้โหปอยหมดมือซัดด้วย <laughs> ไอ้นี่มันอยู่เป็นว่ะเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้เอาจริงเขาเช็คแล้วว่าเฮ้ยนี่บอทจริงหรือเปล่าบอทปลอมบอทจริงบอทปลอมเพื่อนเอาดิครับ ปอยหมดมือเฉยเลยพ่อหนุ่ม เกิน เอาดิครับยังไงครับคือเอฟเฟกต์2ตัวนี้มันไม่มีป่ะรู้สึกมันก็แค่ลงมาป่ะแบบพิเศษเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์ใช้ไปแล้วด้วย ยังไงครับ ทำการลิงก์นะ อีกฝ่ายเป็น Extra Hero Cross Crusader เอฟเฟกต์ทำงาน Special Summon ฮีโร่หนึ่งตัวลงมาแบบพิเศษเบิ่มเบิ่ม เอาล่ะครับเอฟเฟกต์ทำงานยับยับสั่งเวยทิ้ง อ่ะแล้วก็เอาโอ้โหนี่คือลำแบบ ลำวง เบิ่มเบิ่มฟาลิส นี่คือถึงขั้นแบบว่า ลำแบบ e-sport แล้วนี่ว่าพ่อหนุ่มเอ๋ยพ่อหนุ่มลำแบบ e-sport เลยนะเรานะ เอาจริงแล้วไงคือเขาแรงลดไม่ได้นะเขาจะขึ้นแรงแล้วไงต้องตัวตึงๆหน้าตึงๆหน่อยตอนเล่นแต่ว่ามาเจอบอทจานหมีอ่ะต้องยังก่อนใครจะขึ้นแรงเนี่ยยังก่อน
กูถามมึงจริงๆนะ
มารีควิสขึ้นมือ เอฟเฟกต์ฟาริสเอาตัวนี้มาสวมใส่ได้ Increase ก็สังเวยฟาริสทิ้งลง Increase ลงมา ไอตัวนี้ในสุสานทำงานไปยังลืมดูเลยฮะ Shadow Mist เนี่ย มา Increase ก็มา แล้วก็ลงมาดีไวออนแบบพิเศษ เอฟเฟกต์ไวออนก็เมื่อลงมาเนี่ยก็ฮีโร่จากใน deck ลงสุสานได้1ตัวแล้วก็เทละครั้ง add การ์ดฟิวชั่นขึ้นมือได้1ใบ combo ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็ฟิวชั่นเรียก Destroy Phoenix ลงมาเพื่อนอย่าดึงเยอะดิคือโอ้โห combo เรานี่เยอะเหลือเกิน เดี๋ยวเจอจานหมีทำลายล้างนะระวังนะ ฟิวชั่น e-sport มาเลย มาเลยฮะฟิวชั่น2ตัวธาตุมืดนี่ไงล่ะมันไม่พ้นตัวนี้จริงๆทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรแต่ว่ามันไม่พ้นตัวนี้จริงๆนะก็คือมันก็จะ combo อยู่ประมาณนี้แหละมาครับ Destroy Phoenix อย่างนั้นนั่นหรือ อ้าวจบ turn เลยเลย เอาพลาสมาขึ้นมือนะ เดี๋ยวก่อนนะไอตัวไหนนะที่มัน ยกเลิกได้นะนี่ปะ เอ๋เราก็จะใช้ Lightning Storm <laughs> ไม่ต้องมากงมากักอะไรกันแล้ว รู้สึกว่าเท่มากอีกฝ่ายมาทิ้งการ์ดในมือเราอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้นะไปเอฟเฟกต์ทำงานไป ทำลายไป ทำลายขำๆที่จริงเราจะใช้แบบ Forbidden Chalice ขัดแบบว่าหน้าจีนๆก็ได้เนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของ Lightning Storm ก็ยังทำงานอยู่นะเขาจะทำลายตัวไหนทำลายตัวเองไหมทำลายตัวเองชัวร์ทรงนี้ ทำลายไป เอฟเฟกต์ทำงานอยู่ดีนะ ก็นั่นแหละตามนั้นนะครับทำงานอยู่ดีเราก็จะใช้ นี่เลย Numeron Network ลงไปเอฟเฟกต์ของ Numeron Network ทำงาน บังอาจมาทิ้งการ์ด5ใบของเราอย่างนี้น่ะอย่างนี้เพื่อนใจร้ายเกินไปหรือเปล่าไปครับผมเหล่าแก๊ง super soldier ทั้งหลาย5ใบ ทั้ง4ใบ e-sport อ่ะตีไปเลยไป ตีแบบพี่ตูนนี่เรา เพิ่มพลัง2เท่า ตีต่อ ไม่ตายใช่ไหมขอย้ำอีกสักครั้งหน่อยแล้วกันนะแล้วก็เพิ่มพลังอีก2เท่า จะมาใช้ Destroy Phoenix อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วเลยนะแล้วก็ไปฮะ อ่ะยังไงเอฟเฟกต์ทำงานมา แล้วก็ตีต่อ ก็ GG GG เบิ่มเบิ่มป้าบ <laughs> จะมาลำกับพี่เหรอไอ้น้อง ยากยากบอกเลย <laughs> ไม่ต้องขึ้นแรงอยู่กันก่อน มาครับผมตาที่ 6 นะ หลังจากที่เราเจอบอทอย่างโชคโชน ในตานี้เราต้องขึ้น rank ให้บอทได้ขึ้น rank หน่อยดิเพื่อน ได้ป่ะเพื่อน
Please.
เพื่อนชาวจีน ชาวญี่ปุ่น ให้บอทได้ขึ้น rank หน่อยนะ Duel Draw โอเค Lightning Storm กับ Dark Hole นี่คือระดับพักการเบิ่มๆว่ะ มาดิเพื่อน เราเป็นบอทไงพ่อหนุ่มเราเป็นบอทนะ เอ้ย มันต้องอย่างนั้นด็อกมาติก้าน่ะ ด็อกมาติก้าน่ะ มันต้องอย่างนั้น เออเอากัดกับดักขึ้นมือมันทำอะไรได้นะ เฮ้ยหมอบเฮ้ย
Yeah, boy.
ไอ้หนุ่ม เราขอดึงเชงแป๊บหนึ่งก่อนนะ คือ เป็นบอทไง รู้ๆกันอยู่อ่ะ draw บอกเลยว่า ไอตัวนี้มีเอฟเฟกต์อะไรปะเนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรใช่ไหม ไม่ถูกทำลาย โอเค จาก battle ใช่ไหม ไม่ถูกทำลายซะด้วย ไม่ถูกทำลายซะด้วย ผมนี่อย่างชอบเลยว่า เราก็ไป ไม่เป็นไร
Surprise, motherfucker.
Lightning Storm <laughs> บอทใช้ Lightning Storm เบิ่มๆครับผม
Wait a minute.
เพื่อนรู้จักบอทที่แบบใช้นูเมลอนไหมนี่แหละบอทจานหมีใช้นูเมลอน ระดับพากาเลยบอทจานหมีอ่ะบอกเลย ดีเวทีนิตี้แล้วก็ คาร์ดวาลี่ ลงมาแบบพิเศษ พร้อมกับตีไปเลย battle เลย ตีไปเลยไม่ถูกทำลายใช่ไหมพ่อหนุ่มอ่ะเพิ่มพลัง 2,000 ตีต่อนี่เราไม่ถูกทำลายใช่ไหมพ่อหนุ่มอ่ะเพิ่มไปอีก 4,000 ตีต่อ นี่ไงเราไม่ถูกทำลายใช่ไหมพ่อหนุ่ม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
การเป็นนักเล่นน่ะมันต้องมีจรรยาบรรณ
ป้าบ <laughs> โดนว่ะ โดนว่ะ <laughs> ลงมาตัวเดียวอย่างนี้ก็โดนดิครับ บอทใช้นูเมลอนไง ลาก่อยนะ โอเค อัพ rank GG โอเคนะครับผมวันนี้ก็ลงให้ดู 6 ตาแล้วกันนะ หลายคนที่เจอ deck นี้ในวันนี้เขาคงคิดว่ามันเจอบอทจริงๆแหละ เขาเลยไม่ค่อยลง monster มา ทีนี้พอไม่ลง monster มาเนี่ย โอ้โห โดนดิครับ งงอ่ะอีกฝ่ายตาสุดท้ายนี่คืองงเลย เฮ้ย บอทมีนูเมลอนด้วยเหรอ มีสิครับ บอทจานหมีมีนูเมลอนนะจำไว้ วันนี้นะครับก็มีเท่านี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะฮากัน เพราะว่าผมนี่ฮามาก เล่นเองฮาเอง คลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอตัวไปเก็บเวลของนีโนะก่อนแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ติดนีโนะยาวๆนะ ก็เดี๋ยวคงทำคลิปให้ดูนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจำคลิปไว้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีผม
もうどうしようもなくなって叫ぶんだ。明日よ明日よもう来ないでよって、そんなバカを言って月は沈み日は昇るけど、その違ったんだ。君は僕の手を。